สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้ง 3 ช่องทางนะครับผมที่รับชมอยู่ทางช่องของหมด Channel นะครับผมหมดมัด Channel พร้อมกับช่องของช่างเต่านำโชคนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโทรหาพ่อสารคามครับผมตามหาตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับเนาะพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นฝันได้ครับฝันได้แน่นะครับคันฝันจังซี่เลขเขาทุกงวดนะครับผมฝันว่าได้กินเนื้อกินลาบฝันว่าได้กำข้าวต้ม มีคนเอาข้าวต้มมัดมาให้นะครับกำเบาพองกำพองกินนะครับผม เลขที่เบิ้ลเอาไปเสี่ยงฝันคัดมาให้แล้วเน้นๆ3คู่ครับผมฝ้าวไปหาจับจองลอตเตอรี่กันไว้เนาะครับเนาะเลขตัวนี้บ่กันบ่อันบ่มีเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมซื้อได้นะครับเนาะสิเป็นตัวใดเดียวเฮาไปรับชมรับฟังนำกันพ่อสารคามจัดหนักไว้แค่ตัวเดียวนะครับ500คูณ500นะครับคันทางบ้านผมถือตัวนี้ได้500,000ครับผมเอาสิเป็นตัวใดต้องรับชมรับฟังไปนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม ครับ FC ท่านใดนะครับที่สนใจครีมนะครับผม ครีมของเราชุดละ 1,300 บาทครับส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับชุดสบู่สีส้มเป็นชุดลดฝ้าลดกระลดจุดดำนะครับผมชุดสบู่สีขาวนะครับลดริ้วรอยก่อนวัยหน้ากระจ่างใสไร้สิวนะครับผม 1,300 บาทส่งฟรีแบบทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ FC ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยครับผมแคลเซียมครับแคลเซียมผสมแมกนีเซียมนะครับเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับผมผู้ใดที่ปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกนะครับปวดโรคเกาต์นะครับผมปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับผม ตัวนี้ซอยได้นะครับกระปุกละ550 บาทครับผมส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับ1กระปุกบรรจุ60 เม็ดนะครับรับประทานครั้งละ2เม็ดนะครับเช้า2เย็น2นะครับผมสำหรับผู้ที่ปวดหลายๆนะครับทางผู้ที่ปวดหน่อยๆก็เช้า1เม็ดแลง1เม็ดนะครับพร้อมอาหาร เอาครับ FC ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นใดของเฮาก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ที่ขึ้นช่วยด้านล่างครับผม ครับไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเฮาไปโทรหาพ่อสารคามนำกันครับผม เอานะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาโทรหาพ่อสารคามนำกันนะครับ <coughs> ตามต่อโค้งสุดท้ายครับผม งวดวันที่1ตุลาคม2565ครับ เดี๋ยวแอดมินหาปากกาเขียนกัน พอสิรับบ่ล่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพ่อ
เออหวัดดีแล้วล่ะ
ครับผมเองไหนครับพ่อโค้งสุดท้ายครับ
เออพ่อผู้ชายมื้อนั้นพ่อโทรไปบอกอยู่แม่ลูก
บ่อันผมมันหัวก็ว่างไหมพ่อครับต้องขออภัยหลายๆเพราะว่า หัวก็ว่างมื้อนี่ล่ะ
พอไปซื้อเลขไว้แล้วพอมาเสี่ยงพอฝันสนอก
ครับ ครับผมฝันว่าจังใดพ่อเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าคนมาเฮียนพอหลายหลายแบบนี้
ครับ
พออันเขามาเอื้นไปเอาเขาขาเนี่ยไม่ล่ะไปเอื้นไปขาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเอาไปเขาขาเนี่ยยังเขาขาเนี่ยกล้วยที่อันพอยังไงเนี่ย
ครับ
ไปหอดแล้วพอก็เลย ไปขาเขาขาแล้วบัดนี้เขาเอาใส่ถุงให้พอเนาะอยู่มา
ครับผม
ใส่บาผาดมาเอามาหอดเบี้ยนบัดนี้ คนก็ขาหลายละเอามาเทใส่กระดูก
ครับ ครับผม
มือแกะกระดูกออกก้อนมันได้หนึ่งไม่ล่ะเรียกเป็นน้ำมูกน้ำเสียน้ำตาเนี่ย
อืม ครับ
แบบนี้ก็เฮ็ดชูหมูคนกินเอาซอยกับซอยผู้ฟักกับฟักกันดอก
ครับ
แบบนี้ก็พอกินข้าวอิ่มแล้วพ่อก็มานั่งสูบยาอยู่บัดนี้ มีผู้หนึ่งบัดนี้เอาข้าวต้มไม่พออยู่บัดนี้มัดข้าวต้มมา
อืม ครับ
คนมีอยู่5 กีบไหมล่ะ
อืม ครับผม
มัดข้าวต้มมาพ่อก็เอามือกำเอาเลยแม่บัดนี้
ครับ
เขาบัดนี้พ่อก็กินทั้งกินทั้งมือกำไว้ไง
อืม
อีก
ทั้งกินทั้งกำไว้เลยเนาะ
พอเสียงมันไป ญาติเขาไม่ญาติเราไม่ล่ะ
ครับเลขเข้าแล้วซั่นน่ะ
พอก็เลยว่าเขาแล้วกันพอไปซื้อตัวที่ว่าเอาเน้นไว้นี่ละ
ครับ ตัวใดแน่พ่อครับผม
พอ
เอาเน้นๆโค้งสุดท้ายเอาแต่ตัวที่พ่อมักเลยเหรอนี่ ที่โตคัดนี่
ตัวที่เขามักเวลามี59กับ50กับ90นี่ละ
59แม่นบ่พ่อ
59แล้วก็50 90
59 50นะครับ
เออ
59เอ้ย59 50แล้วก็ตัวใดอีกนะพ่อ09บ่
90
90 แม่นบ่ครับ
90 นี่ล่ะ นั่นล่ะ
90นี่สามตัวบ่พ่อ
สามตัวนี่ล่ะลูกพอมาสามตัวนี่ล่ะถ้าว่าอันที่พ่อนิ่นไว้หกตัวนั่นพ่อก็ซื้อไว้หลายแล้วตัวซุ้มนี่ตัวละ500วันตัวละ
ครับผม ครับ ครับผม เอากะคัดเน้นแล้วเนาะพ่อนี่เนาะอันโค้งสุดท้ายสามคู่นี่แหละที่เอาไปเสี่ยงฝันที่มักแห้งๆเนาะครับ
ซุ้ม นี่ล่ะพอ
ครับ
มักหลายวันต่อคือว่าพอได้เขาต้มไม่พอกำไว้ละคือว่า
ครับผม
โม่หาเก้ากับ50นี่ล่ะลูก
โอ้ยคิดมักหาเก้านำพ่อแหล้ว
นั่นล่ะพอซื้อไว้แล้วลูกหาเก้าเนี่ยซื้อไปซื้ออยู่ ว่าปีพุ่นละ
ซื้อไว้เท่าไหร่ล่ะพ่อจัดหนักว่าตัวนี้
ซื้อไว้500นะลูก
500คูณ500โอ้คันถือกนะครับผมคันซื้อ500คูณ500นี่ สิได้อยู่เท่าไหร่บ้านพ่อขายคือผมบ่ พันละเท่าไหร่
อันอยู่บ้านพ่อนั่นมันขายอัน พันหรือมันได้7,000นั่นล่ะ
โอ้
คัน500จังซี่มันได้35,000นะลูก
โอ้ครับพันละ70บ่
อันนี้ก็ล่ะ
พันละเท่าใดที่เขาเจ้าขาย ทางบ้านผมนี่ขายพันละ 10 13 พุ้นเนี่ย 14 พุ้น
อันนี้ 13 บาทที่ลูกอยู่นี่
ครับ ทางบ้านผมขายพันละ 14 พันละพุ้นน่ะ
ตา อยู่นี่ 13 บาท พ่อก็ยังว่าแพงแล้ว บัดอยู่บ้านพ่ออยู่อุดรนี่ อยู่หนองวัวซอนี่ พันละ 12 บาท หลานขายอยู่นี่
ครับ เอา ก็คนละพื้นที่ มันก็จั่งซั่นล่ะพ่อ นะครับ แต่ว่าคันบ้านผมคันซื้อจั่งซี้ คันถืก 500 คูณ 500 ได้ 500,000 พุ้นเด้
เออ
คันถืกบนถืกล่างนี่ได้ล้านหนึ่ง เอา เว้าจั่งซี้ซะ
เออ อันนี้แต่คันถืกอะไร 3,000 35,000 เท่านั้นละล่ะ
ครับ เอา มันคนละพื้นที่กันจั่งซี้ การซื้อขายนะครับผม ใต้น้ำนะครับ
แม่น
แต่ว่าคนเฮาๆ นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับผม สามตัวนี่ 9 59 50 90 เนาะพ่อ
เออ ตัวใดเนี่ยมันดังนะลูก
บ่มีตัวดังเลยนำพ่อนี่ เป็นตาซื้อได้อยู่ดอก เอา เดี๋ยวขึ้นตัวเลขไว้ให้เบิ่งหน้าจอนะครับผม FC ครับ
กะมีตัวหนึ่งที่กันไว้นะไม่รู้
อันใดก็พ่อ
มีตัวหนึ่งที่มันกันไว้ไงเด้อ
ตัวใดล่ะ
กัน 65 นี่ไง
กัน 65 เนาะ โอ้ กลับหัว
เออ กันไว้นำแน่ แต่ว่าอันเขาย้ายอยู่เฮือนนี่ อันฝันกันดอก
ครับ
แค่ฝันมื้อนั้น ก็เลยว่าคันพ่อสูเจ้ามีเลขตัวนี้บ่ ว่าซั่น ตัวใด
ครับ
อันนี้ผมฝันได้ว่าพ่อเขามาบอกกันนี่ล่ะ
ครับผม
พ่อผู้มาตายนั่นเพิ่นมาบอกว่าให้ซื้อตัวนี้ไว้ ตัว 65 นี่เนาะ
ครับ
พ่อก็เลยว่ามีเด้อล่ะ เลขข่อยมีเด้อล่ะ 65 กันเลย นั่นล่ะ กันไว้เด้อลูกเด้อ
ครับผม อันตัวนี้กันไว้เนาะ 65 เนาะ ประธานเลขเก้ามันกลับหัว
เออ
5665 หมู่นี่ คืออยู่เด้ เลขพี่เลขน้อง
เออ ซื้อไว้ตัวละ 50 บาท
ครับ
เท่านั้นก็กันไว้
ครับผม
นั่นแหละลูก
มักอยู่ มักนำพ่ออยู่งวดนี้ เอาสิลองจัดนำพ่อไว้จักตัวละ 10 บาท 20 บาทนะครับ พอได้ลุ้นแหน่ ครับผม
แต่ว่าพ่อก็มักอยู่ดอก เพราะว่าเลขเข้าแท้ล่ะ ทั้งกิน
ครับ
ลาบงัวจนว่าอิ่มก็แล้ว
โอ้ย คันฝันได้ปานนั้นก็พอแฮงล่ะเนาะ งวดก่อนนี่ผมก็ฝันได้ลักษณะจังซี่ล่ะ ผมก็เลยจัดหนักใส่ 75 ไป
คืองวดก่อนน่ะลูกกันพ่อว่าสิโทรไปบอกตัวนั่น
ครับ ครับ
เลขเขาก็มี 75 เด้ ย้อนแม่นบ่กัน
ครับ โอ้ย คันแม่นพ่อโทรมาอีกนี่ผมก็นำอีกอะแล้ว 75 นี่
กันดอก แต่ว่าลูกหลงมันมาถืกพ่อ พ่อ
ครับผม
ไปเรียกเป็นพ่อยังว่า 75 นะครับ บอกเขาที่บ้านก็ถืกบ่ไหวนี่ลูก
ครับ อัน
75
งวดที่ว่าไทบ้านถืกนำพ่อหลายๆอะ ถืกเบิดทุกคนน่ะเนาะ
บ่ อันงวด 32 นี่ล่ะ
โอ้ คนละงวดกันเนาะพ่อเนาะ
เออ คนละงวด
ครับ
อันงวดนี้ที่พ่อโทรไปโตบ่ได้รับเป็นแม่ว่า
นะครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณพ่อสารคามนะครับ ก็ตามที่ขึ้นโชว์ให้ด้านข้างจอเลยนะครับผม พ่อเพิ่นก็ฟันมาให้สามคู่ครับ มี 59 50 90 นะครับ โตกันก็ 65 ครับผม พ่อเพิ่นว่ากันไว้แน่ บัดทามันเลขเก้ามันกลับหัวนะครับ ทั้ง แล้วก็มีชาวบ้านนะครับ ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับพ่อสารคามนี่ เพิ่นมาถามว่าในสูตรของพ่อนี่มี 65 บ่ เพราะว่ามื้อคืนนี่เพิ่นฝันว่าพ่อนะครับ คุณพ่อที่เพิ่นเสียชีวิตไปนะครับผม เพิ่นมาบอกเลขให้ซื้อ 65 นะครับ เพิ่นก็เลยมาถามพ่อสารคามว่า ในสูตรของพ่อสารคามนี่มีเลข 65 บ่นะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีนะครับ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นโตกันไว้ ทั้งเพิ่นก็ย้านว่า 59 นี่ เพิ่นย้านว่าเลข 9 นี่มันจะกลับหัวเป็นเลข 6 นะครับเนาะ เอากับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมท่านผู้ชม ครับผม ตัวเลขแนวทางทุกตัวทางทีมงานของเฮาก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านไปก่อนนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับผม ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วนะครับ ให้ FC ทุกท่านโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ร่ำรวยเงินทองไปนำกันครับผมในคลิปนี้เนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ